เคยเอาแมวไปทำหมันแต่ไม่รู้ว่าแมวท้องจนทำเสร็จเพิ่งบอกเราบาปไหมคะอาจารย์ ก็เราไม่มีเจตนานะแต่เราก็รับวิบากของของการทำหมันนะ การที่เราฝันเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากเราปรุงแต่งเรื่องเดิมๆซ้ำๆอะนะ หนูที่บ้านเยอะดักหนูแล้วไปปล่อยที่อื่นเป็นไรไหมครับไม่เป็นไรจ้า หนูฝันเห็นอาจารย์ด้วยเมื่อคืนอืม อยากให้เลิกคบกับเพื่อนต่างศาสนาต้องทำยังไงดีฮะ แล้วมึงไปเลิกคบกับเขาทำไมอ่ะอยากให้หลานเลิกคบกับเพื่อนต่างศาสนาทำไม เขาจะคบก็คบไปมึงเป็นอะไรไปห้ามเขาคบทำไมอ่ะ เขาคบกันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนามึงจะไปห้ามเขาคบกับเพื่อนต่างศาสนามึงก็ไปอยู่เองคนเดียวสิ โอ้ยตายไปอยู่ที่อื่นเถอะมั้งมึงจะเลือกให้คนคบเฉพาะในศาสนาเดียวกันเหรอมึงจะไม่คิดให้เขาคบกับศาสนาอื่นเลยเหรอเขาคบกันในฐานะเพื่อนไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา มึงหัดแยกแยะหน่อยเดี๋ยวก็โถนตีกระบาลก็ให้ โตจนป่านนี้แล้วไม่รู้จักแยกแยะถูกผิด
แก้ได้แล้วครับอาจารย์ครับไม่
อ๋อได้แล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ใช้รอบต่อไป ถ้าเราไปบวชแล้วคนข้างหลังไม่มีคนดูแลเราจะบาปไหมครับอยากบวชสักพรรษา ดูแลคือดูแลยังไงเราต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขาเหรอให้ข้าวให้น้ำเขาเหรอ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ควรจะไปบวชเพราะเรายังมีภาระอยู่ในสมัยพุทธกาลคนบรรลุเป็นพระอนาคามีเนี่ย ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีบรรลุเป็นอนาคามีแล้วยังนุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์ อย่างเงี้ยเพราะบวชไม่ได้เนื่องจากว่ายังมีภาระอยู่อย่างเงี้ย เล่นโทรศัพท์ได้ไหมครับไม่ได้จ้า หนูฝันถึงแม่เกือบต่อไปแล้วพี่น้องโกรธกันคนเป็นแม่ทุกข์มาก ก็เป็นคนกลางให้เขาสิเคลียร์กันเอาพระออก ทุบทิ้งไว้ที่ต้นไม้ทำสิ้นแล้ว อะไรของมึงเนี่ย มึงจะไปเพ้อก็ไปเพ้อที่อื่นไป เหมือนหลุดมาจากศรีพยาโรงพยาบาลศรีธัญญา พร่ำเพ้อพรรณนา มึงนี่มันปัญญาอ่อนไอ้ภาษีอะไรเนี่ย เอาพุทธรูปออกจากบ้านทุบทิ้งไว้ที่ต้นไม้ทำสิ้นแล้ว ค่าสีอานโอ้ย สีธัญญามันก็ไม่ใช่สีอานหรอก ร่วมบุญแล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมครับร่วมตร่วมบุญตามกำลังทรัพย์จ้าตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนอยากทำเท่าไหร่ทำเลย
กล้องแบบ พูดชัดลูกของเราโคตรชัด
ถ้ากรรมเกิดจากการกระทำการกระทำนั้นจำเป็น เราจะบาปไหมครับอาจารย์ เจ้ากรรมเกิดจากการกระทำการกระทำนั้นจำเป็น เราจะบาปไหมครับ จำเป็นเรื่องอะไรล่ะมันผิดศีลไหมล่ะ มันต้องผิดศีลสิมันถึงจะบาป มีคนบอกให้อาจารย์ช่วยพูดอบรมพยาบาลโรงพยาบาลสมุทรปราการด้วยคือเขาว่าพยาบาลมีนิสัยไม่ดีพยาบาลสมุทรปราการพอเขาเชิญกูไปแล้วถ้ากูเชิญกูก็ไปอบรมให้อะนะ
เชิญครับเชิญ
เชิญแล้วเหรอ
ก็ที่เขาโทรมาเมื่อกี้นี้ครับว่าไม่ให้คนนอกเข้าเขา
อ๋อ
รวมแต่พยาบาลกับหมออย่างเดียวครับ
อ๋อ การที่เราดึงลูกมาจากลูกเขยที่ลูกเขยไปมีเมียน้อยแล้วผิดไหมคะ ก็ไม่ผิดนะเพราะเขาไปมีใหม่แล้วนี่แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวลูกเราด้วยนะว่าจะเลือกอยู่หรือจะเลือกไป ปีชงมีจริงไหมคะไม่มีจ้า หนูตกงานพยายามหางานใหม่มานานแล้วแต่ยังหาไม่ได้สักทีเป็นกรรมเก่าหรือเปล่าคะไม่ใช่เป็นกรรมเก่าจะเป็นความสามารถมึงเองนั่นแหละ การที่มึงยังทำงานแล้วหางานไม่ได้เพราะไม่มีความสามารถมึงไม่พอความสามารถของมึงเนี่ยไม่ตรงกับความต้องการ ของบริษัทนั้นๆหรือมึงไม่มีความสามารถเพียงพอเหมาะกับตำแหน่งที่มึงไปสมัครงานมึงจึงหางานไม่ได้ใช่กรรมเก่ากรรมของมึงในปัจจุบันนี่แหละการไม่ขวนขวายในการทำความภาคความเพียรในการหางานการไม่คิดจะสร้างสมประสบการณ์ของตัวเองในการทำให้ตัวเองมีคุณค่าในการจะหางานทำได้อย่างถูกต้องมันเลยเป็นเหตุในปัจจุบันที่ทำให้มึงหางานทำไม่ได้ มึงต้องมีสติสัมปชัญญะนะ มึงจะมาโทษกรรมเก่าอย่างเดียวไม่ได้นะ พระศรีอริยเมตไตรมีจริงไหมก็จริงในอนาคตไงแต่ยังไม่เกิดขึ้นมาไง ดีใจจะได้เจออาจารย์วันที่สิบห้าธันวาคมที่ห้างพาราไดซ์ถนนศรีนครินทร์เอาเหรอ
ก็วันเดียวกับสมุทรปราการครับมันโซนเดียวกัน
อ๋อวันเดียวกับไปโรงพยาบาล
ห้างห้างห้างอะไรครับ
ถ้าเราเลี้ยงสัตว์ไว้ขายแต่ไม่ได้ฆ่า แต่คนที่ซื้อเขานำไปกินเราจะบาปด้วยไหมคะใช่จ้าเราเลี้ยงเพื่อเขาไปตายไงมึงจะเลี้ยงอีกแล้วเนี่ย สุดท้ายก็คือมึงเลี้ยงเพื่อให้เขาไปตายไงมึงมีเจตจำนงในการเลี้ยงเพื่อให้คนไปกินน่ะ มันก็ต้องรู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าเขาเอาไปฆ่า อยากเชิญอาจารย์ไปบรรยายที่บริษัทติดต่อทางไหนครับติดต่อไปทาง ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเลยจ้า ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ พระมหาสมบูรณ์อยู่วัดไหนครับวัดเขาสนามชัยจ้า ผู้ชายเข้าหาเยอะเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรคะอ๋อเป็นเพราะสันดานมึงอะนะ มันคันทะเยอแล้วใช่ไหมล่ะ ละลิกละลีไง ผู้ชายเลยเข้าหามากผมไม่รู้จักปฏิเสธเลยเหรอคือจะเอาทุกคนจะรับทุกคนว่างั้นเถอะ ตารางงานอบรมสอนธรรมะดูได้ที่ไหนคะ รอดูได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก คนตื่นธรรมจ้า
ครับกราบนมัสการครับ พระอาจารย์ใช่ครับพระอาจารย์
น้าหนูป่วยนอนโรงพยาบาลได้สองวันแล้วค่ะอยากให้อาจารย์ให้กำลังใจหน่อย หายไวๆตามเหตุตามปัจจัยเหมือนกระตุก
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
นะ
อาจารย์สมบูรณ์สักครู่นะครับ
อ่า นมัสการครับพระอาจารย์
อาเจนพร พอดีวันก่อนที่ทราบว่าที่มีลูกศิษย์ส่งคลิป อัดคลิปอะไรนะอัด ติ๊กต็อกหรืออะไรมาให้อาจารย์ดูเห็นว่า โยมอาจารย์เบียร์จะถามไตรปิฎกใช่ไหม
ใช่ครับซื้อมาแล้วครับ
อ๋อถ้าถ้ายังไงถ้าอยากจะ รู้วิธีการอ่านอรรถกถายังไงถ้าอยากให้พระอาจารย์แนะนำในส่วนไหนสามารถ แจ้งมาได้เลยนะเผื่อว่า ถ้าเรายังไม่เคยอ่านอาจจะมันจะมีศัพท์แสงที่อาจจะเข้าใจยากนิดนึงตรงอรรถกถา
ได้ครับพระอาจารย์เดี๋ยวถ้าผมจะอยากจะขอโอกาสเพื่อขอศึกษาเพิ่มเติมครับ
อ่าจึง อ่าจึงขอโทษ อ่าอย่างเช่นว่าอันนี้มันอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้บาลีมีเฉพาะแค่นี้แต่ทำไมพระบางรูปหรือครูบาอาจารย์บางท่านนำคำนี้มาจากตรงไหนจะได้ให้เห็นความเชื่อมโยงนิดนึง
ได้เลยครับได้เลยครับ
พอพอบอกนิดนึงปั๊บเนี่ยมันจะได้ต่อยอดได้ได้ไว
ได้ครับพระอาจารย์
แต่ตรงนี้เห็นว่าโยมจันเวทไปบรรยายที่ ชะอำใช่ไหม
พรุ่งนี้ไปชะอำใช่ไหม
คุยไปยัง
ใช่ครับใช่ครับ
มหาวิทยาลัยศิลปากรใช่ไหม
มศิลปากร
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อพอดีมี ลูกศิษย์เคยไปเรียนอยู่ที่ที่วัดประการเห็นเมื่อวานนี้พี่สาวเขาบอกว่าโยมอาจารย์เบียร์จะไปบรรยายที่นั่นห่างจากวัดประมาณสามสิบกิโล
อ๋อประมาณสามสิบกิโล
ตอนแรก ตอนแรกจะไปกราบเห็นเห็น
อ่าสามสิบกิโลพอถ้าไปไหว้พระเส้นนอกเนี่ย
เห็นรู้สึกบอกว่าพระอาจารย์ไปอินเดีย
ก็คือ
เอาแล้วสรุปพระอาจารย์ได้ไป
จะห่างจากวัดที่ของ
สรุปพระอาจารย์ได้ไปอินเดียไหมครับ
เดินทางช่วงวันนี้ช่วงเย็น
อ๋อวันนี้แล้ว
ที่ดอนเมือง
อ๋อพรุ่งนี้พระอาจารย์ไม่อยู่แล้ว
เอเชียใช่ใช่ ตอนนี้เนี่ยพระอาจารย์อยู่ที่บางใหญ่เตรียมมาแพ็คของแล้วก็บริษัทเขาก็เลยให้มาพักเพื่อที่จะเตรียมเดินทางไปขึ้นเครื่องในช่วงภาคเย็น
อ๋อครับอ๋ออ๋อใช่ตอนแรกผมกะตั้งใจจะเข้าไปกราบพระอาจารย์ที่วัดวันพรุ่งนี้ครับแต่ว่าเห็นว่าไม่อยู่
อ๋อเจนพร
ใช่ครับ
ตอนแรกเรากลับไปนอนนู่นไงคืนนี้จริงๆแล้ว
อาเจนพรเจนพร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไงเกี่ยวกับเรื่องของอ่านหรือว่า
เรากะ
อรรถกถาหรืออาจจะให้การดูว่าพระไตรปิฎกฉบับ มหาจุฬาที่โยมอาจารย์ณัฐนันท์แนะนำ
ครับ
มีบาลียังไงถ้าเราดูเฉพาะอันนี้ถ้าในพระไตรปิฎกฉบับของมหามกุฏมันจะอยู่ยังไงเพื่อเพื่อจะตามหาที่มาถูกถ้าเกิดเราชอบสำนวนของมหาจุฬาเราก็อ่านมหาจุฬาแต่ถ้าหากว่าเราต้องการ ว่าตรงนี้มีคำอธิบายที่มีปรากฏอยู่ในอรรถกถาอย่างไรเราก็สามารถดูเทียบเคียงได้แล้วเราก็มาประมวลกับ ความเข้าใจของเราอีกทีหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
อาเจนพรเจนพร
ครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
อาเจนพรสาธุเจนพรสาธุ
ครับนมัสการครับ